เพิ่นคลอดจักโมงพ่อ
4 โมง
4 โมง จักชั่วโมงแล้วนี่
โอ้ย มันก็เลยมา 10 กว่าชั่วโมงแล้ว
ปกติมันก็ 5 ถึง 6 ชั่วโมงนี่ก็พอออกแล้วนะ ครับ ว่าเพิ่นบ่ออกเลยนี่ มดลูกเพิ่นจะหัด เริ่มหัดโต หัดโตเข้า เพิ่นเกาะลูกโตน้องกับอันโตรกแม่เพิ่น มันรกลูก อันน้องเพิ่นเนี่ยครับ มันเกาะกันอยู่
มันบ่ แม่นเลยนะ คืนซื่อๆ อยู่
มันเกาะมันก็เลยบ่หลุด ครับ แล้วขาดแร่ กินแร่ธาตุแน่อยู่บ่งัวเฮา ก็เอาแร่ธาตุก้อนมาให้กินอยู่บ่
บ่ มันเอาเกลือสดให้กิน
ปกติต้องมีแร่ธาตุก้อนให้เพิ่นกินตลอด งัวอย่าให้ขาดครับ บางเทื่อก็โตก็มีผลอยู่ เฮ็ดให้คลอดลูกแล้วน้องบ่ออก ครับ คันเฮาเอาแร่ธาตุก้อนมาห้อยไว้เพิ่นกินนำ
มันกัดงูตัวนี้อะ
กัดกินเลยแม่นบ่
เออ ห้อยหัวสองมือหมดโลดได้ แตกถิ่มหมดโลด
เอาแบบราคาดีเนี่ย เอาแบบบักก้อนแดงๆ มันจะแตกไว
ดีปานใด ก้อนละ 100 ก็นั้นบักนั้น ก้อนละ 100 ก็ซื้อมาก็พอข้าว โอ้ เพิ่น
มันกัดแตก เพิ่นมักตำมักอันนั้นบ่
มันย่ำโลด มันกัดกินโลด
มันแสดงว่ามันบ่ค่อยได้กินได้ติ
มันบ่ลี
เพิ่นบ่ค่อยได้พ้อบ่ บ่ค่อยได้กิน
มาก่อนโทรไปสั่งไปสั่งคุรุคุรุอยู่ มันกินบ่เป็นละบาดนี้นะ
ตีบ่หลุดแหละบัดนี้ เพราะว่าถ้าหลังคลอด ถ้าน้องเพิ่นบ่ออกภายในนี่แหละ 5 ถึง 6 ชั่วโมงนี่ ถ้าเพิ่นบ่ออก เฮาก็ต้องซอยออกให้เพิ่นครับ ถ้าเพิ่นบ่ออกนี่ บ่ออกเลย เดี๋ยวจะเฮ็ดให้มดลูกอักเสบเด้ เพราะว่ามันจะเน่าอยู่หั่น
นั่นแหละ จะคอยจะให้จก
มันจะเน่าอักเสบ กว่าจะออกเบิดบัดนี้เหม็นอยู่หั่น บางโตนี่อักเสบแล้วนี่ติดเชื้อ ก็เห็นตายหลายโตได้ เพราะมันติดเชื้อเข้ากระแสเลือดครับ เกิดจากการอักเสบของมดลูกนี่แหละ เพราะน้องมันเน่าเด้ เน่าอยู่หั่น <coughs> ก็จะเปื่อยเนาะ เหม็นอยู่หั่น แมงวันก็ตอมอยู่เด้ พอ ลูกเพิ่นก็ได้กินนม ว่านมเพิ่นเบ่ง
กิน กินอะไรแล้วมันสิหัวมืออยู่หั่น อาทิตย์หนึ่งยังบ่อยู่ไปผ่อนกินสองเต้า
แต่นมก็เบ่ง ต้องให้ได้กินเด้นี่นมนี่
มันกินแล้ว กินอยู่หมดคืน คืน
ต้องได้กิน
กินนะ นมมันเลี้ยงงัวตัวนี้นะ
เปิดหัวนมเบิ่งก่อน จากๆ เลย น้ำนมออก
กินอยู่คืนนี้
เบิ่งอย่าเตะ เบิ่งอย่าเตะกันยังนี่ห้อย มันเจ็บ ต้อง เพิ่นกินแต่เต้านี่เด้อ เปาะหน้านี่เด้อ พอเปาะหลังเพิ่นบ่ทันได้ดูดเด้นี่ มันคอมันต่ำ
เออ มันดูดกินเอง มันเอา
ครับ
มันแต่ทางหน้าสองง่วงนะ มันกิน
เออ
นิดนึงยังบ่ได้กิน
สองเปาะหน้านี่เพิ่นกินดูดอยู่นี่ มันเหี่ยวอยู่นี่ แต่เปาะทางหลัง สองเปาะหลังนั่น เบ่งเลยเนี่ย
เดือนหนึ่ง เดือนหน้าหมดเดือนหนึ่งมันจะกิน
เบ่ง เพิ่นเจ็บ มันต่ำแล้วเพิ่นบ่ดูด ครับ ให้เพิ่นได้กิน
น้องเป็นนั้นเนาะ ให้เพิ่น
เออ
เนาะ
ฮะ
หากินนมได้นี่
เดี๋ยวมันอันนั้นดอก จับหางหน่อยครับ จับหางให้หน่อย เพราะว่าถ้าบ่ออกนี่ มันจะต้องเฮ็ดให้มดลูกอักเสบได้พอ เน่า
ของเน่าของนั้น
เหม็นอยู่หั่น
แมวก็จ่อยพุ่นเนี่ย
จ่อยลง เอาตัวติดเชื้อตายได้ ติดเชื้อเข้าใส่เลือด ครับ ฉะนั้นเด้อครับเด้อ เกษตรกรเฮาเลี้ยงงัวก็ต้องดูแลสุขาภิบาลเฮาเบื้องต้นนี่แหละ หลังคลอดนี่แหละ ให้ลูกเพิ่นได้กินนมน้ำเหลืองครับ สอง ถ้าโตใดกรณีที่น้องรกเพิ่นค้าง รกเพิ่นบ่ออก หลังจากที่ 5 ถึง 6 ชั่วโมงแล้ว บางโต 8 ชั่วโมงก็มีอยู่ แต่ถ้าเลยไปหั่นแล้ว เฮาก็ต้องทำการเอาออกให้เพิ่นเด้อครับ <coughs> เกษตรกร เพราะว่าถ้าบ่ออก รกบ่ออกนี่ จะเฮ็ดให้มดลูกอักเสบครับ จะเน่า ติดเชื้อ บางโตติดเชื้อเข้ากระแสเลือดก็เฮ็ดให้งัวเฮาก็จ่อยลง จ่อยลง แล้วเฮ็ดให้ติดเชื้อตายได้นะครับเด้อ ครับ ฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องดูแลสุขาภิบาลหลังคลอดนี่อย่างดีครับ โอเค